สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้จะมาทำคลิป Pick A Card ในหัวข้อที่ว่า ความบังเอิญใดทำให้คุณนะคะพบรัก ความบังเอิญใดทำให้คุณพบรักนะคะซึ่งนุ่นจะมีตัวเลือกให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมด3กอง ตัวเลือกกองที่1นะคะเป็น หลอดไฟ ตัวเลือกกองที่2นะคะ เป็นเค้กวันเกิด ตัวเลือกกองที่3เป็น ครีมทาหน้านะคะเซรั่มทาหน้า1 2 3ให้เพื่อนๆเลือกนะคะกองที่มีพลังงานดึงดูดคุณมากที่สุด น่าจะเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะอ่านไพ่กองแรกเลย ความบังเอิญใดนะคะที่ทำให้คุณพบรัก สองไม้เท้า คิงดาบ แปดไม้เท้าแล้วก็8ดาบนะคะบังเอิญใดที่ทำให้คุณพบรักนะคะ คุณอาจจะรักกับคนไกลนะคะคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาหรือคนที่อยู่ไกลจากคุณ ความเป็นธรรมชาติของคุณนะคะหรือความที่คุณเนี่ยมีเรื่องเศร้าอะไรบางอย่างมีคุณอาจจะกำลังจะอยากเดินหนีจากความสัมพันธ์หรือคุณอาจจะพักจากความสัมพันธ์ที่ คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้พัฒนา ไปได้มากกว่านี้แต่คุณก็ยังไม่สามารถตัดได้สังเกตไหมว่าคุณยังถูกผูกแขนผูกขาแต่คุณพยายามที่จะผ่อนคลายกับมันมากขึ้นและช่วงจังหวะที่คุณผ่อนคลายอะค่ะมันเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้รับความชัดเจนอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเป็นคนเก่าคนเดิมๆคนที่คุณรอความชัดเจนจากเขาอยู่ก็ได้นะคะ หรือคนที่คุณเนี่ยหยุดพักความสัมพันธ์ไปนะคะ แล้วเขาก็จะสื่อสารมาหรือคุณอาจจะแบบรู้สึกเบื่อหน่ายกับคนคนนี้ไม่ได้ความชัดเจนสักทีระหว่างที่คุณกำลังพักระหว่างที่คุณกำลังพยายามแบบ ปล่อยวางอยู่นั้นคุณก็ไปเล่นโซเชียลคุณอาจจะไปพบรักกับคนในโซเชียลก็เป็นได้นะคะ อาจจะไปพบรักกับคนที่เขาอยู่ไกลจากคุณมากๆนะคะเหมือนกับคนคนนี้จะมาช่วยเยียวยาหรือมาช่วยแก้ปัญหาคุณหรือความสัมพันธ์นี้อะค่ะ มันทำให้คุณเกิดปัญหาเนาะก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ที่ค้างคาคาราคาซังกันอยู่เนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับปัญหาที่มันเจอถ้าคุณไม่เหนื่อยคุณจะไม่รู้สึกอยากพักถูกไหมพอคุณรู้สึกอยากพักอ่ะมันก็บังเอิญทำให้คุณพบรักหรือคุณอาจจะได้ความรักนะคะเมื่อคุณรู้สึกอยากจะพักนั่นเองนะคะเดี๋ยวนุ่นขอดูไพ่ออราเคิลหน่อย ไพ่ Oracle เขาบอกว่า sexual art นะคะ เขาเองเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าคุณเซ็กซี่ คนคนนี้อาจจะเป็นคนชอบ วาดรูป เขาอาจจะเผลอจินตนาการ ถึงเรือนร่างของคุณนะคะ ในรูปร่างเซ็กซี่หรือเผลอเขาอาจจะเคยวาดรูปคุณนะคะ ถึงเรือนร่างของคุณก็ได้นะคะ คุณมีพลังงานดึงดูดต่อเขามากๆนะคะ แล้วก็ วิชแชมคอนซิเทรมนะคะซิดเน็ตนะคะ จิตสำนึกของเหยื่อ เขารู้สึกคุณเองเนี่ยเริ่มมีความคิดที่ว่าคุณตกเป็นเหยื่อในความรักความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์แล้วคุณรู้สึกว่าเหนื่อยคุณเริ่มมีความรู้สึกนะคะ เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ที่คุณควรอยู่ละแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็เริ่มจะรู้สึกนะคะสำนึกถึงสิ่งที่เคยทำไม่ดีกับคุณหรือเริ่มคิดได้นั่นเองนะคะ แซเซตนะคะคือความเศร้า คุณอาจจะต้องผ่านความเศร้านะคะ จนถึงที่สุดแล้วนะคะ แล้วคุณจะเริ่มเยียวยาตัวเอง คุณเหมือนเมื่อคุณจะพบความบังเอิญใดจะทำให้คุณพบรักก็คือ เมื่อคุณเศร้า เมื่อคุณเศร้ามากๆ แล้วคุณผิดหวังนะคะ จากความสัมพันธ์ใดมากๆ แล้วคุณเหนื่อยจนคุณอยากพัก คุณพอแล้วคุณนะคะ คุณหยุดอยู่กับตัวเอง เมื่อนั้นล่ะค่ะ คุณจะเจอรัก ไม่ว่าจะเป็นรักจากคนใหม่ๆ หรือว่ารักจากคนที่คุณรอความชัดเจนอยู่ก็ตามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอักษรของเขาคนนั้นกันนะคะ ตัวอักษรจะมีตัว U ชอกเชอร์นะคะรอจุลา ตัว W หรือว่าตัว M นะคะรอจุลา2ตัวนะคะ แล้วก็ปอปา วันนะคะจะเป็นวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะคะ แล้วก็มีวันอาทิตย์ด้วยเลขนะคะ จะเป็นเลข33 เลข12 เลข5นะคะ ธาตุนะจะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ แล้วก็โดดเด่นไปที่ธาตุไฟกับธาตุลมเนาะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ทำทานสแตมป์ให้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มาต่อกันที่กองที่2นะคะกรองเทียน ความบังเอิญใดนะคะที่ทำให้คุณพบรัก 7 ดาบ เด็กถือถ้วย อัศวินดาบ Tower ความบังเอิญใด คุณอาจจะแอบชอบใครบางคนอยู่ หรือมีการแอบส่องแอบมอง หรือมีคนแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ มีคนขี้อายแหละ เป็นหนุ่มน้อย เป็นสาวน้อยน่ารักนะคะกำลังแอบชอบนะคะ อาจจะเป็นคนใกล้ตัวของคุณก็ได้นะคะ เพื่อนของเพื่อน เพื่อนของแฟนนะคะ เพื่อนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หรืออาจจะเป็นคนที่ ถ้าคุณมีแฟนอ่ะ อาจจะเป็นเพื่อนของแฟน หรือถ้าคุณมีเพื่อนก็อาจจะเป็นแฟนของเพื่อนเนาะ มันเป็นความสัมพันธ์แบบนี้ได้ด้วยนะ แล้วก็ เหมือนจะมีการได้ take action หรือมีอะไรบางอย่างเนาะที่เกิดขึ้นกระทันหัน หรือถ้าคุณเดินทางอะค่ะ คุณจะได้พบรักอย่างกระทันหัน หรือคนที่เคยแอบชอบคุณเนี่ย เขาจะมาเปิดเผยความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะได้มีโมเมนต์ได้ไปไหนกับคนที่คุณแอบชอบก็ได้นะ แล้วพอคุณได้เดินทางเนี่ย คุณจะได้พบรักนะคะ บางคนอาจจะเป็นรักแรกพบก็ได้ หรือคนที่ส่องคนที่มองคุณอยู่อะค่ะ อยู่ๆอาจจะมีการมาสารภาพรักกับคุณได้นะคะ ถามว่ามันคือความบังเอิญใด มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะแบบว่า ถึงช่วงระยะเวลา ที่อาจจะแบบชอบใครสักคนมานานๆ แอบชอบแอบเก็บไว้ในใจ ไม่เคยสารภาพ เขาเองก็ไม่เคยสารภาพ แล้วจุดๆหนึ่งอะค่ะ ได้มีการเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกัน แล้วก็อาจจะได้พบรัก หรือแบบถ้าไม่เกี่ยวกับคนในใจคุณเลยนะ คุณอาจจะเดินทางไปไหนสักที่หนึ่งแล้วคุณจะไปพบรักแบบกระทันหันนะคะ เดี๋ยวดูไพ่ออราเคิลนะคะ ทำไมเราได้ไพ่กองเดียวกับกองแรกเลย Sexual Art นะคะ คุณเป็นคนเซ็กซี่นะ มีรูปร่าง มีอะไรที่ดึงดูดนะคะ เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มันแบบเหมาะเจาะลงตัวแล้วมีเสน่ห์เฉพาะตัวนะคะ Letting go นะคะ ปล่อยไป บางทีอะไรที่คุณแบบว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้รับความชัดเจน หรือมันยังไม่ได้เปิดเผยสักที คุณอาจจะต้องปลดปล่อยไป เพื่อที่จะไปเจอคนที่เป็นของคุณ หรืออะไรในใจที่คุณเก็บไว้อะค่ะ คุณควรจะต้องปลดปล่อยออกไป คุณจะต้องพูดต้องบอกนะคะ เหมือนต้องพูดความในใจสักทีอะค่ะ Selling out นะคะ ขายหมด คือมีอะไรอะคุณจะต้องดึงความเป็นตัวเองของมาออกมาเพื่อ present นะคะ ให้คนที่คุณชอบเห็นได้แล้ว เพราะว่าถ้าคุณเก็บเงียบนะคะ มันจะไม่ได้มีประโยชน์อะไร หรือถ้าคุณไปพบบังเอิญไปพบรักอะค่ะ เขาบอกให้คุณแสดงตัวตนออกมา อย่าไปแอ๊บนะคะ อย่าไปแบบว่า แกล้งหรือฝืนทำตัวเองไปในแบบที่ไม่ใช่ตัวเองอะเพื่อที่จะเอาใจใคร เป็นตัวเองไปเลยค่ะ เป็นตัวเองให้เต็มที่นะคะ แล้วคุณจะได้เจอความรักที่ เหมาะสมกับคุณ ถ้าถามว่าความบังเอิญใดจะทำให้คุณพบรักก็อย่างที่บอกว่าความบังเอิญเนี้ยอาจจะมีพรหมลิขิตช่วย หรือการเป็นตัวเองของคุณนะคะ ปลดปล่อยความเป็นตัวเองนะคะ ไม่ได้แอ๊บแล้ว ไม่ได้แบบว่า สร้างภาพแล้วเนี่ย คุณจะโดนใจเขาอะเขาคนนั้นอาจจะกล้าสารภาพรักกับคุณก็ได้ หรือการที่คุณไปบอกรักเขา ไปกล้าสารภาพรักมันอาจจะทำให้คุณได้สมหวังในความรักก็ได้นะคะ มันน่าจะเป็นประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูตัวอักษร ตัวอักษรนะคะ มีตัว Q ยอหญิง รอจุฬา ตัว R นะคะ เลข5 พอพาน ตัว L ตัว L ตัว O แล้วก็ตัวนอนเนนนะคะ วันนะคะจะเป็นวันอังคารวันพุธพฤหัสนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เลขจะเป็นเลข33เลข26แล้วก็เลข1นะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะธาตุลมนะคะ ลมกับน้ำเนาะประมาณนี้นะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์นะคะหรือใครต้องการสนับสนุนช่องนะคะก็จะมีการสมัครสมาชิก50 บาท80 บาทและ100 บาทนุ่นขอบคุณมากๆนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ต่อไปที่กองที่3นะคะเซรั่มบำรุงผิวหน้านะคะใครสนใจนะคะสอบถามได้นะคะราคา159 บาทนะคะเป็นครีมบำรุงผิวนะคะกระชับผิวหน้านะคะลดริ้วรอยต่างๆนะคะ ใครสนใจนะคะทักมาสอบถามได้นะ แคปมานะคะแล้วก็บอกว่าตามมาจาก YouTube นะนุ่นจะมีส่วนลดให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ความบังเอิญใดทำให้คุณพบรัก10ไม้เท้า แซติก9ไม้เท้าแล้วก็2ดาบ มันทำไมมีแต่งานและความเหนื่อย ความบังเอิญใดคุณอาจจะทำงานเยอะคุณอาจจะแบกภาระเยอะนะคะแล้วคุณรู้สึกว่า คุณมีเหตุมีผลในการใช้ชีวิตนะคะยึดถือความถูกต้องและเพราะความถูกต้องนี้ค่ะมันเลยเป็นเหตุเป็นผลที่ทำให้คุณพบรักคุณอาจจะไปคุยกับ เรื่องกฎหมายเกี่ยวกับการทำธุรกิจเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับการสร้างบ้านหรือเอกสารเกี่ยวกับการสร้างบ้านนะคะคุณก็จะไปเจอกับคนนี้ก็ได้หรือเอกสารเกี่ยวกับการงานนะคะคุณอาจจะไปดีลการงานแล้วไปเจอพบรักนะคะ แต่เรามองว่าคุณจะมีทางเลือก2ทางเลือกนะคะ เหมือนกับจะไปเจอคนจากที่ทำงานหรือจะมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายก็ได้นะเหมือนมี2ทางอาจจะเป็นคนเก่าด้วยคนใหม่ด้วยก็ได้นะคะเพราะคุณดูเหมือนไม่ค่อยได้สนใจความรักสักเท่าไหร่หรือมันมีหน้าที่การงานเยอะไปหมดเลย จะพบรักไหมเนี่ย <laughs> จริงๆมันอาจจะพบรักแหละแต่คุณอาจจะไม่ได้มองไม่ได้สนใจด้วยซ้ำนะคะ จิตสำนึกของเหยื่อ คุณที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอความรักที่คุณรู้สึกว่ามันไม่เท่าเทียมกับคุณสิ่งที่คุณได้รับ คุณเหนื่อยคุณทุ่มเทแต่สิ่งที่ได้คืนมามันไม่ได้ความยุติธรรมเลยคุณแบกความสัมพันธ์จนวันหนึ่งคุณรู้สึกว่า ฉันจะเดินหน้าหรือฉันจะถอยหรือฉัน จะตัดใจหรือจะไปต่อนะคะคุณอาจจะเกิดความรู้สึกแบบนั้นนะคะ เนี่ย sadness นะคะ ความเศร้า คุณเริ่ม คิดถึงเรื่องราวต่างๆในชีวิตแล้วคุณรู้สึกว่าคุณได้รับพลังงานความเศร้ามากเกินไป คุณได้รับแต่ความเสียอกเสียใจในความสัมพันธ์นี้นะคะSelling out นะคะขายหมด คุณก็เลยรู้สึกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องอดทนนะคะ ต่อความสัมพันธ์นี้ต่อไปอีกแล้วก็ได้ คุณก็เลยเริ่มเป็นตัวของตัวเองนะคะ เริ่มแสดงออกถึงการเป็นตัวของตัวเอง เริ่มไม่อยากแบกความรู้สึก เริ่มจมอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้เรียกว่าจมสิเขาเรียกว่าเริ่มหันมาสนใจตัวเองนะคะ present ความเป็นตัวของตัวเองไม่ได้ยอมขนาดนั้น ไม่ได้ยอมเขาหรือไม่ยอมคนคนนั้นทั้งหมดเหมือนที่เคยผ่านๆมา ซึ่งในการที่คุณเริ่มเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเริ่มสำนึกผิด เริ่มคิดได้ แล้วเริ่มมีความเศร้าว่ากำลังจะสูญเสียคุณก็ได้ ความเป็นตัวตนของคุณในวันนี้ค่ะ มันทำให้เขารู้สึกเสียดาย ที่เคยทำให้คุณเสียใจ พลังงานของความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นพลังงานของคนเก่าก็ได้ แต่ถ้าเป็นคนใหม่จริงๆเนี่ย คนใหม่เนี่ยเขาจะได้รับพลังงานจากการที่คุณเริ่ม present ตัวเอง เริ่มเป็นตัวของตัวเอง เริ่มเคลียร์พลังงานความเศร้า เริ่มคิดได้ว่าถ้าคุณแบบว่ายังแบกทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเหนื่อยนะ แล้วมันจะเป็นมีประโยชน์อะไรนะคะ คุณเองก็มีสิทธิ์ที่จะไปเจอคนดีๆนะคะ ถ้าคุณแบบ จะมีใครสักคนดีๆทำไมคุณจะมีไม่ได้ นี่ก็อาจจะเป็นหนทางหนึ่งที่ทำให้คุณพบรักเนาะ เพราะว่าความรักของคุณอาจจะมาเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าตัวอักษรของเขามีอะไรบ้างนะคะ มันติดอยู่ที่นิ้วนุ่น ตัว U ค่ะ ตัว X ตัวชอช้างค่ะ เลข5ตัว C พอพาน มอม้า ตัว X ตัว G นะคะ วันจันทร์ จันทร์ อังคาร พุธนะคะ จันทร์ อังคาร พุธ ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ เลข12 เลข5 เลข1 ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ราศีตุล แล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ประมาณนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์หรือใครจะสมัครสมาชิกมี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาทนะคะ บ๊ายบายค่ะ